กฎแห่งกรรม เรื่องที่สองร้อยยี่สิบสี่ อำนาจจิต พลังใจ ข้าพเจ้าเคยเขียนความรู้สึก อำนาจจิตพลังใจ ในหนังสือสวัสดีปีใหม่เกือบจะทุกปีที่ผ่านมาแล้ว ความรู้สึกของคนเรานั้นแตกต่างกัน บางคนก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ประเดี๋ยววันประเดี๋ยวเดือน ประเดี๋ยวปี บัดนี้ก็จะถึงวันปีใหม่อีกแล้ว ความจริงวันเดือนปีก็หมุนเวียนตามเวลาของธรรมชาติ ตามฤดูกาล ไม่เร็วขึ้นหรือช้าลง แต่ความรู้สึกทางจิตใจของมนุษย์นึกไปเอง อยากจะยกตัวอย่างง่ายๆสำหรับชาวบ้านธรรมดาบางท่านที่ยังไม่เข้าใจ แต่ข้าพเจ้าไม่รู้อะไรลึกซึ้งมากนัก หากผิดพลาดขออภัยท่านผู้รู้ด้วย เรื่องกรรมเป็นหลักใหญ่ควบคุมความชั่วดีในโลกมนุษย์ ไม่มีชาวโลกคนไหน ไม่ว่าชาติใดภาษาใด หนีพ้นกฎแห่งกรรมไปได้ ทุกคนเกิดมามีกรรมเป็นของตัว กรรมจะเป็นเงาติดตามตัวตลอดไปกว่าจะถึงเวลากรรมนั้นจะสนอง นิพพานเท่านั้นเป็นสถานที่พ้นทุกข์กรรม ขอให้ท่านจงได้พิจารณาหาเหตุผลด้วยปัญญาของท่านเอง เช่น มนุษย์สร้างกรรมทำชั่วผิดกฎหมาย ต้องเข้าไปรับใช้กรรมถูกคุมขังในเรือนจำ กำหนดของโทษที่หนักเบาแล้วแต่กรรมที่สร้าง นักโทษเหล่านี้ส่วนมากมักจะคิดว่า เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า คอยนับวันนับเดือนนับปี เมื่อไหร่จะถึงวันหลุดพ้นโทษออกมาเป็นอิสระ ส่วนนักโทษที่ทำกรรมหนัก กฎหมายลงโทษให้ประหารชีวิต รอคอยเวลาประหาร นักโทษเหล่านี้มีจิตใจกระวนกระวาย ไม่รู้เวลาแน่นอน ทรมานจิตใจ เห็นเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเข้าใกล้กำหนดเวลาตาย เพราะมนุษย์ธรรมดาส่วนมากไม่มีใครอยากตาย มนุษย์จิตเหี้ยมทำให้คนอื่นตายแต่ตัวไม่อยากตาย แต่หนีกรรมไม่พ้น เมื่อใกล้เวลามาถึงตัว ก็จะหวาดสะดุ้งกลัวจนขวัญหนีดีฟอ ถ้าจะพูดถึงคนไข้ที่นอนป่วยในโรงพยาบาล เมื่อหมอกำหนดวันกลับบ้านได้ คงมีความรู้สึกเช่นกัน อยากจะได้กลับบ้านเร็วๆ นี้ก็เพียงตัวอย่างของความรู้สึกมนุษย์ ยังมีอีกมาก สมัยข้าพเจ้าเป็นเด็กอยู่ในวัยเรียน บางครั้งก็คิดว่าเมื่อไรจะพ้นจากการเป็นเด็ก โตเป็นผู้ใหญ่จะได้พ้นการบังคับให้เรียน พ้นการถูกเฆี่ยน คิดว่าเมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นอิสระ จะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ คงมีความสุขสนุกสบาย จึงมีความรู้สึกว่าเวลาวันเดือนปีค่อยๆย่างผ่านไปอย่างเชื่องช้า ไม่ทันใจเลย เมื่อเติบโตพ้นอกพ่อแม่ มิได้สบายเหมือนอย่างคิด เพราะเมื่อเป็นผู้ครองเรือนแล้ว ก็มีปัญหาชีวิตร้อยแปด ที่จะต้องแก้ไขติดตามมาไม่สิ้นสุด คิดว่าเมื่อเวลาเป็นเด็ก สบายกว่า ครั้นเมื่อมีอายุแล้วเริ่มเขียนหนังสือชุดกฏแห่งกรรม ก็เคยคิดว่า ทำไมเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เขียนเรื่องสวัสดีปีใหม่ผ่านไปได้ไม่เท่าไร ก็ปีใหม่อีกแล้ว แต่เมื่อได้ศึกษาหลักธรรมเบื้องต้นๆ หลักสัจธรรมทางพุทธศาสนา สอนให้รู้ถึงความจริง ไม่ลึกซึ้งอะไร พิจารณาแล้วก็จะเข้าใจ รู้ว่าวันเดือนปีก็คงเส้นคงวา ไม่ช้าไม่เร็วอยู่ตลอดมา เป็นหลักธรรมชาติคู่กับโลกตลอดไป ช้าหรือเร็วอยู่ที่ใจเรา เมื่อรู้หลักธรรมความจริงแล้ว ใจก็เข้าสู่ปกติ เวลาช้าหรือเร็วในความรู้สึกก็หมดไป เมื่อพูดถึงคำว่าใจ ชาวบ้านส่วนมากเข้าใจว่าหัวใจกับใจเป็นอันเดียวกัน คิดว่าหัวใจเป็นใหญ่ในร่างกาย แต่หัวใจเป็นอวัยวะสำคัญสูบฉีดเลือดเลี้ยงร่างกาย เพื่อให้มีชีวิตอยู่เท่านั้น ไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไร เหมือนใจที่ทำให้เกิดพลังส่งความนึกคิดไปในที่ต่างๆ เวลานี้ทางวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้า หัวใจอันเก่าชำรุดเพราะในยุคนี้เป็นโรคหัวใจกันมาก ทางแพทย์ก็สามารถผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจเทียม เพื่อช่วยให้มีชีวิตอยู่ได้ต่อไป คำว่าหัวใจนี้เป็นรูปธรรม ส่วนใจเป็นนามธรรม มีความรู้สึกนึกคิดล่องลอยรวดเร็ว แล่นไปตามอารมณ์ไม่มีขอบเขต เพราะฉะนั้นจิตใจเป็นเรื่องสำคัญของมนุษย์ทุกคนที่เกิดมา ใจนั้นสามารถคิดทำได้ทั้งดีและชั่ว ไม่ยอมให้ใครควบคุมหรือบังคับ เพราะจิตใจมีความนึกคิดเป็นอิสระ สามารถจะนึกคิดล่องลอยไปตามอารมณ์ โลดแล่นนึกคิดอย่างโดดเดี่ยว โบราณว่าไม่มีอะไรเร็วเท่าใจคน จะร้ายที่สุดหลงผิดทำลายตัวเองหรือดีที่สุดปฏิบัติอยู่ในศีลธรรม ยกระดับจิตใจให้เป็นอริยบุคคล ผู้ไม่ได้ฝึกจิตย่อมจะได้รับความลำบากหากปล่อยไปตามอารมณ์ ไม่มีศีลธรรมมนุษยธรรมควบคุมจิตใจ ย่อมจะพาไปสู่ทางชั่วมากกว่าทางดี การฝึกฝนอบรมจิตใจเพื่อให้รู้แจ้งความจริงของธรรมชาติชั่วหรือดีสิ่งใดเป็นพระสิ่งใดเป็นมาร เรารู้ก็สามารถที่จะกำจัดสิ่งชั่วร้าย ทำลายความรู้สึกทางชั่วออกไป ตัดความเห็นแก่ตัว ตัดความโลภความโกรธความหลงให้เกิดผลดีขึ้นทำจิตใจบริสุทธิ์สะอาดปฏิบัติตนเพื่อหลุดพ้นทุกข์จากการเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้สิ้นสุดไปได้ เมื่อพูดถึงสภาวะการของบ้านเมืองเรา ชาวไทยผู้ถือพุทธศาสนาส่วนมากยังมีจิตใจไม่สงบคิดฟุ้งซ่านสะดุ้งหวาดกลัว เหตุการณ์ประเทศชาติตกอยู่ในวิกฤตการณ์ ประชาชนพลเมืองนอนตาไม่หลับคิดว่าเราอยู่ด้วยกันด้วยความหวาดกลัวตลอดเวลา เมื่อไหร่จะสิ้นสุดลงและเกิด ห่วงโน่นห่วงนี่ จิตใจไม่ปกติมีความเดือดร้อนทางใจกระวนกระวายหาความสงบไม่ได้ ยาระงับประสาทขายดี และโรงพยาบาลประสาทมีคนไข้เพิ่มมากขึ้น แต่น้อยคนที่จะสนใจนึกถึงหลักสัจธรรมของพุทธศาสนา เพราะยังมองไม่เห็นคุณค่า การปฏิบัติตนอยู่ในศีลให้บริสุทธิ์หมดจดก็จะรู้ว่าหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้านั้นเป็นยาขนานเอก สามารถรักษาโรคทางใจได้เป็นเยี่ยม ไม่มียาขนานใดในโลกที่จะช่วยให้คนไข้พ้นจากความทุกข์ร้อน นอนสะดุ้งหวาดกลัวหวั่นไหวให้สงบเป็นปกติลงได้ เมื่อมนุษย์เรามีความวุ่นวายเดือดร้อนหวาดกลัวเกิดขึ้น มักจะเที่ยวหาที่พึ่ง ลืมนึกว่าที่พึ่งอยู่ที่ตัวเราเอง เราก็สามารถเราก็สามารถใช้พลังใจให้สงบลงได้ แม้เราจะอยู่ในท่ามกลางความวุ่นวายแต่ภายนอก ส่วนภายในจิตใจเราเป็นปกติพุทธศาสนาสอนให้เราปฏิบัติทางใจ เรารู้หลักธรรมสามารถปรับปรุงจิตใจไว้รับสถานการณ์ต่างๆของโลกและชาติเราที่จะเกิดขึ้นเรามีสติปัญญาคิดพิจารณาแก้ไขในทางดี ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ถูกต้องไม่ตื่นเต้นเพราะธรรมะย่อมชนะอธรรม พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เมื่อได้รับฟังแล้วนำไปพิจารณาปฏิบัติให้ถูกต้องก็จะเข้าถึงความรู้สึกทำให้จิตใจสดชื่น ผู้ที่เคยได้รับความว้าเหวแห้งแล้ง ก็จะได้รับความสดชื่นเบิกบานภายใน อุปมาเหมือนต้นไม้กำลังจะเหี่ยวแห้งเมื่อขาดน้ำยามแล้ง เมื่อเราได้รับรสพระธรรมไว้ในใจ แล้วปฏิบัติก็จะมีความสงบสุขเยือกเย็นชุ่มชื่นได้ทุกเวลา มีจิตใจแจ่มใสด้วยซึ้งในพระธรรม เป็นคุณประโยชน์อันประเสริฐผู้ปฏิบัติแล้วเป็นทิพยโอสถรักษาจิตใจให้เข้มแข็ง อดทน มีชีวิตอยู่ด้วยศีลธรรมความสงบพระพุทธโอวาทเป็นที่พึ่งทางใจของชาวพุทธและชาวโลก ทุกคนควรสนใจศึกษาหาความรู้เพื่อคุ้มครองตนเอง ป้องกันไม่ให้ไปสู่ความชั่วร้ายเมื่อข้าพเจ้าได้เขียนเรื่องอำนาจจิตพลังใจกำลังจะจบลง วันรุ่งขึ้นเช้าวันอาทิตย์คุณประสิทธิ์ได้ให้คนขับรถนำหนังสือพิมพ์ดาวสยามตัดข่าวรวบรวมไว้มาให้อ่านเรื่องพุทธานุภาพ แสดงอภินิหารเกิดขึ้นในประเทศอินเดีย คุณประสิทธิ์ได้โทรศัพท์มาบอกว่า ได้ไปสอบถามเรื่องนี้ที่วัดมหาธาตุแล้ว ได้พบกับท่านพระมหาประพันธ์คณะหนึ่ง ท่านได้รับว่าเป็นความจริง ท่านเจ้าคุณธรรมมหาวีรานุวัตรได้จดหมายยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว เรื่องต้นพระศรีมหาโพธิ์และองค์พระเจดีย์ตรัสรู้เป็นภาพลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ากลางอากาศ ลอยอยู่ประมาณนานถึงยี่สิบนาที รัศมีส่องแสงสว่างโชติช่วง เห็นไกลห่างออกไปประมาณสิบห้ากิโลเมตร ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หนังสือพิมพ์ในประเทศอินเดียต่างก็เสนอข่าวเรื่องปาฏิหาริย์อย่างคลึกโครม ทำให้ชาวบอมเบย์เดลีและชาวอัสสัมประมาณยี่สิบห้าล้านคน พากันแตกตื่นในข่าวนี้ที่สนใจมากก็พากันเดินทางมาพุทธคยา ทยอยกันเข้าไปสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากมายเนืองแน่น ด้วยฝูงชนเกิดศรัทธาเพื่อทำการสักการะ เหตุมหัศจรรย์ครั้งแรกเกิดขึ้นหลังจากฝนตกแล้ว ไฟฟ้าองค์พระเจดีย์ตรัสรู้ก็ได้ดับลงในช่วงนั้น ได้ปรากฏเหตุการณ์เห็นภาพรูปองค์พระเจดีย์และต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ได้แสดงปาฏิหาริย์ขึ้นบนท้องฟ้าใหญ่กว่าองค์เดิมสามเท่า มีรัศมีสว่างไสวมองเห็นทั่วไป ทำให้ชาวมุสลิมชาวฮินดู และชาวพุทธที่อยู่ในรัศมีสิบห้ากิโลเมตร ต่างแหงนหน้าขึ้นดู ได้เห็นเหตุการณ์ชัดเจนต่างก็ตื่นเต้น พากันยกมือขึ้นแสดงความเคารพในอภินิหาร ที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกทางพุทธศาสนา ครั้งที่สองเหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาเศษพวกชาวไทยเราที่ท่องเที่ยวแสวงบุญโดยร่วมไปกับ President Tour ยังพักอยู่ที่วัดไทย ขณะนั้นก็ได้เกิดเสียงเกลียวกราวทางหน้าวัดทำให้ตกใจพากันไปดูเหตุการณ์มหัศจรรย์เหนือยอดองค์เจดีย์เหมือนครั้งที่หนึ่ง เหตุการณ์เช่นเดียวกันปรากฏขึ้นเป็นครั้งที่สามเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบสองกันยายน เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ตอนหัวค่ำก่อนฝนตก เมื่อฝนตกแล้วภาพนั้นก็ค่อยๆจางหายไป จากสายตาของประชาชนจำนวนมาก เหตุการณ์ปรากฏครั้งที่สี่เมื่อคืนวันที่สิบสี่กันยายน เวลา สามนาฬิกาเศษ ถึงเวลา สี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีใกล้อรุณรุ่งจึงค่อยๆจางหายไป ทางวัดไทยพุทธคยาได้ย่ำระฆังเพื่อให้ประชาชนได้รู้เห็นปรากฏการณ์อันมหัศจรรย์ครั้งนี้ โดยทั่วถึงกัน ข้าพเจ้าได้ย่อข่าวจากหนังสือพิมพ์ดาวสยามและฟังวิทยุยานเกราะบางตอนของเทปที่ส่งมาจากอินเดีย ท่านผู้สนใจโปรดหารายละเอียดได้ เมื่อคืนวันที่แปดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ข้าพเจ้าได้ฟังวิทยุกระจายเสียงของสถานีวิทยุยานเกราะจากเทปที่เจ้าคุณมหาวีรานุวัตรส่งมาจากวัดไทยพุทธคยาประเทศอินเดีย เป็นเสียงของท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาสวัดพุทธคยาประเทศอินเดียโดยตรง วัดไทยพุทธคยาในประเทศอินเดีย วันที่สิบห้ากันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อไปนี้ จะได้บันทึกเหตุการณ์มหัศจรรย์บนท้องฟ้าเหนือองค์พระเจดีย์พุทธคยา อันเป็นสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งที่สี่ เหตุการณ์อันมหัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ คือวันที่สิบสี่กันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อย ยี่สิบเอ็ด เวลาประมาณตีสามเศษเล็กน้อย ถึงตีห้าหย่อนนิดหน่อย ซึ่งเป็นเวลาใกล้จะสว่างอยู่แล้ว อุบาสกบารัว วีราชัน ซึ่งเป็นชาวพุทธเก่า ได้อพยพครอบครัวจากเบงกอลมาอยู่ที่นี่ ไปมาหาสู่ที่วัดไทยเป็นประจำ อุตส่าห์นั่งสามล้อมาปลุกพระสงฆ์เพื่อจะไปดูเหตุการณ์อันมหัศจรรย์ ปกติเหตุการณ์อันมหัศจรรย์เกี่ยวกับองค์พระเจดีย์นี้ในปีนี้ในช่วง สิบห้า วันนี้ ได้เกิดขึ้นสี่ครั้งแล้ว ครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งที่สองเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ครั้งที่สามเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน ครั้งที่สี่เกิดเมื่อคืนนี้ที่ สิบสี่ กันยายน ฉะนั้นจึงนับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สำคัญยิ่ง และเป็นนิมิตมงคลอันประเสริฐที่สุดของชาวพุทธบริษัทของเรา ที่จะน้อมนมัสการ และถือว่าเป็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาด้วย ข้าพเจ้าได้อ่านหนังสือพิมพ์ ได้ฟังเทปจากวิทยุยานเกราะ เมื่อดึกแล้วก็เกิดปฏิกิริยาทำให้รู้สึกร้อนสู้ขนลุกแล่นไปทั่วร่างกาย คิดว่านี่แสดงว่าต่อไปพระพุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง ธรรมะจะชนะอธรรม ชาวโลกจะอยู่ด้วยความสงบสุข จึงเกิดสิ่งมหัศจรรย์เป็นอภินิหารของพุทธศาสนา พวกมารศาสนาที่กำลังจะคอยบิดเบือนทำลายศาสนา ก็ขอให้คิดถึงเรื่องกรรมให้มาก ส่วนนักวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันก็คงจะงงงวยไปอีกนาน เพราะรู้เห็นแต่ผลอภินิหารของพุทธศาสนา ไม่รู้ต้นเหตุเกิดขึ้นได้อย่างไร ข้าพเจ้าก็รู้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของชีวิตในเรื่องอภินิหารของพุทธศาสนา ได้สั่นสะเทือนทั่วไปในผู้ที่ได้รู้ได้เห็นมาแล้ว และได้ข่าวต่อมาว่าอภินิหารที่พุทธคยาได้เกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่ห้า